สวัสดีครับ สิพามา อันเมืองเครื่องสี่จังหวะนะครับเนาะเร่งบ่ขึ้นครับเร่งบ่ขึ้นเร่งบูบครับ ตัดหญ้าก็ ตัดบ่พอสิแล้ว เร่งบ่ม่วนเลย เดี๋ยวผมสตาร์ทให้มึงครับ สตาร์ทก็ยากยาก เร่งระวูบครับ ผมก็บ่เป็นช่างดอกครับแต่ว่า ใส่งานเราก็ต้อง ปรับแต่งให้เป็นเนาะครับเนาะ แบบใส่งานประจำก็เลย เฮ็ดไปนะครับ จับหันจับนี่ก็เลย เป็นนะ เอาคลิปนี้มา ฝันแชร์กันนะครับเนาะประสบการณ์ครับ นี่แหละครับมองเฮาสิปรับกับมีมองเดียวแหละครับนี่ นี่ครับ นี่นี่ครับ นี่ครับปรับมองนี่แล้วนี่ เร่งรอบครับเห็นใดครับนี่ เดี๋ยวจะปรับให้มันนะครับเนาะ มันสิหมุนเข้าไปข้างในครับ เร่งละวูบนะครับเนาะเอาก็ปรับพวกนี้ครับ หมุนมาทางขวาครับ หมุนมาจาก จากรอบสองรอบนี่แหละ อ่ะเดี๋ยวผมสิ สตาร์ทให้เมืองใหม่นะครับเนาะ อ่ะเดี๋ยวผมสิสตาร์ทให้เมืองใหม่บ้านนี้ โอเคครับ ได้ละ ปรับให้พอดีครับ ปรับหลายกับวูบครับ ปรับให้อยู่ปานกลางพอดีพอดีครับ ต่ำหลายกับ กับวูบคือกันนะครับ ต่ำหลายกับวูบ ปรับหลายกับวูบคือกันครับ เอาแบบพอดีพอดีครับ นี่แหละครับ มองเดียวนี่แหละครับ ไปลองมึงนะครับเด้อ บ่ต้องไปหาสร้างให้ยากครับไผๆก็เฮ็ดได้แบบนี้